สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเรียนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนในหัวข้อของแบบฝึกหัด ผลต่างระหว่างเซตนะครับ ก่อนหน้านี้นักเรียนก็ได้เรียนมาแล้ว 2 เรื่องที่ทำแบบฝึกหัดนะครับ ก็เป็นเรื่องของ intersection กับ union นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ 3 นะครับ ที่เป็นแบบฝึกหัด พอเรื่องนี้จบเราจะต่อด้วยเรื่องของ complement นะครับ ซึ่งโจทย์แต่ละอย่างก็มีความแตกต่างกันออกไปนะครับ ส่วนในเรื่องของการพิสูจน์เนี่ยเราก็เจอมาหลายข้อแล้ว ดังนั้นถ้าเจอในครั้งนี้อีกก็น่าจะทำได้นะครับ ก็คล้ายๆกัน เรามาดูข้อ1ใหญ่เลยครับ ข้อ1ใหญ่เขาบอกว่าให้ A เป็นเซตของ 0 1 3 4 6 8 นะครับ แล้วก็ B เป็นเซตของ 1 5 7 8 C เป็นเซตของ-1 0 3 6 นะครับ จงเขียนเซตต่อไปนี้แบบแจกแจงสมาชิก เรามาดูข้อ 1.1 ครับ 1.1 เขาบอกว่า ผลต่างของ A และ B ถ้าเราแปลก็คือ อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ใช่ไหมครับ นักเรียนก็ไปดูว่ามีตัวไหนบ้าง
0
มี 0 ปรากฏใน A แต่ใน B มีไหมครับ ไม่มีครับ อะไรอีก
3
3 4 6มีกี่ตัวครับ 4 ตัวครับ 0 3 4 6 ต่อไปข้อ 1.2 ครับ ผลต่างของ B และ A ได้อะไรครับ
5 กับ 7
เหมือนกัน 1.1 ไหม ไม่เหมือนครับ ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเป็น intersect กับ union เป็นไง ถ้าสลับที่แบบนี้เป็นไงครับ คำตอบจะเหมือนกัน แต่พอเป็นผลต่างปุ๊บ ไม่ได้ละ ไม่เหมือนกันนะครับ นักเรียนลองไปดูว่า สมาชิกตัวไหนที่อยู่ใน B แต่ไม่มีใน A ครับ มีเลข 5 กับ เลข 7 นะครับ 2 ตัว ต่อไป 1.3 ครับ ผลต่างของ A และ C
4 กับ
ได้ 1 ไหม ใช่ 1 ไหมครับ มี 1 ด้วยนะครับ มี 1 มี
มี
4 มี 8 ครับ มีสมาชิกด้วยกัน 3 ตัว ต่อไป 1.4 ผลต่างของ C และ B มีอะไรครับตัวแรก -1 0 3 6 ต่อไป 1.5 ครับ อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน A ตอบอะไร มีไหม ปรากฏใน A แต่ไม่ปรากฏใน A เซตว่างครับ 1.6 ครับ ผลต่างของ B และ B เซตว่างครับ 1.7 เราต้องหาอะไรก่อนครับเนี่ย ในวงเล็บก่อน ผลต่างของ A และ B เป็นเซตของอะไรครับ เรามีคำตอบยังอันเนี้ย มีแล้วข้อ 1.1 นะครับ 0 3 4 6 จากนั้น ตัวต่อไปครับ ผลต่างของ A และ B อยู่ในวงเล็บแต่ไม่อยู่ใน C ครับ มีอะไรบ้าง นักเรียนก็ต้องดูในวงเล็บตัวนี้ครับ ในวงเล็บปีกกาตัวนี้ เทียบกับเซตของ C ครับ มีเลขอะไรบ้าง ไหน1 1มาจากไหน -1 มีไหม อยู่ในตัวหน้า อยู่ในตัวหน้า แต่ไม่อยู่ในตัวหลัง เนี่ย อยู่ในเนี้ย แต่ไม่อยู่ในนี้ มีเลขอะไรครับ 4 กี่ตัวครับ ตัวเดียวครับ ต่อไป 1.8 ผลต่างของ A และ C เรามีคำตอบไว้อยู่แล้วนะครับ ในข้อ 1.3 1 4 8 ต่อไปครับ อยู่ใน B แต่ไม่อยู่ในวงเล็บนี้ มีเลข 5 นักเรียนเทียบตัวนี้กับตัวนี้นะครับ มีเลข 5 กับ 7 2 ตัว นี่ก็เป็นเรื่องของผลต่างนะครับ ต่อไปเป็นข้อ 2 ใหญ่ครับ กำหนดให้ A เป็นเซตของ 2 3 4 6 8 B เป็นเซตของ 1 3 5 6 9 C เป็นเซตของ 3 4 5 7 10 จงหา แล้วก็มี ด้วยกัน 8 ข้อย่อยนะครับ เดี๋ยวนี้ครูจะให้เวลานักเรียนทำสัก 7 นาทีนะครับ ลงมือทำได้เลยครับ ข้อ 2.1 ครับ ผลต่างของ A และ B
2 4
เป็นเซตของ
2
2 4 8 ต่อไปข้อ 2.2 A intersect B 3 กับ 6 ครับ 2.3 B union A
1 2 3 4 5 6 8 9
ต่อไป 2.4 ผลต่างของ C และ A
7 กับ 10
อยู่ใน C แต่ไม่อยู่ใน A นะ 5 7 10 นั้นต้องมีสมาธิให้ดีนะข้อเนี้ย ต่อไปครับ 2.5 เราก็ทำที่อะไรก่อนครับ
A B
ผลต่างของ A และ B ก่อน เป็นเซตของ
2 4 8
2 4 8 จากนั้นเอาไปยูเนียนกับ เซตของ C ครับ ได้อะไรบ้างครับ
2 3 4 5
2 3 4
7 8 10
5 7 8 10 ต่อไป 2.6 ครับ
A ลบ C เท่ากับ
A ผลต่างของ A และ C เป็นเซตของ
2 6 8
2 6 8
C
จากนั้น C intersect กับวงเล็บ A A ลบ C
เท่ากับเซตว่าง
เป็นเซตอะไรครับ เซตว่างครับ ต่อไปครับผลต่างของ A และ B
2 4 8
2
4
4 8 ต่อไปผลต่างของ
C
A และ C
เท่ากับ
เป็นเซตของ
2 6 8
2 6 8 จากนั้นเอามายูเนียนกันครับ
A ลบ B ลบ C
ได้อะไรครับ
2 4 6 8
2 4 6 8 ต่อไป
A intersect B
2.8 A intersect B
เป็นเซตของ
เป็นเซตของ
3 กับ 6
3 กับ 6 ต่อไป B union C ครับ
เป็นเซตของ
เป็นเซตของ
1 3 4 5 6 7 9 10
1 3 4 5 6 7
9 10
9 10 ต่อไปครับ อยู่ในวงเล็บแรกแต่ไม่อยู่ในวงเล็บหลัง
ว่าง
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีก็เป็นเซตว่างครับ ต่อไปเป็นข้อ 3 ใหญ่นะครับ เขาให้เราแรงเงาภาพของผลต่างของ A และ B นะครับ จากแผนภาพต่อไปนี้นะครับ ข้อ 1 จากแผนภาพที่เราเห็นนะครับ เราจะต้องแรงเงาตรงไหนครับ อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B แรงเงาตรงไหน ในวงกลม คนอื่นว่าไง ตรงไหนครับ อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B วงกลมของเซต A กับเซต B เป็นไงกันตอนนี้ ทับซ้อนกันพอดีเลย แล้วพื้นที่ตรงไหนที่มันอยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ไม่มีก็ไม่ต้องแรงเงานะครับ ต่อไป 3.2 อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B
มีแต่ไม่มี
ตรงไหนครับ ซิก A กินไปถึงพื้นที่ทับซ้อนไหม โอเค ไม่ถึงนะครับ เห็นมีหลายคนเตรียมวงเวียนมานะครับแสดงว่าเตรียมพร้อมดีมาก ใช่ไหม หรือว่ามีกี่คนเนี่ย มีเปาคนเดียวเหรอ ที่เตรียมวงเวียนมา โอ้สุดยอดสุดยอด อะไรนะ ติดในกระเป๋าตั้งแต่ม.1 เหรอ ไม่เคยออกเลย ดีแล้วดีแล้วมีไว้ดีแล้วถูกต้อง อ่ะต่อไปข้อต่อไปครับ 3.3 กับ 3.4 ครับทำก่อนเลยครับ 3.3 คงทำได้ทุกคนนะครับไม่น่าจะงงนะ อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ก็แรงเงาเฉพาะในวงกลม A นะครับ ต่อไป 3.4 ครับ แรงเงาตรงไหนครับ ต้องแรงเงาไหม ไม่ต้องครับ เพราะถ้าแรงเงาในวงกลม A ไปเป็นไงครับ มันไปปรากฏใน B ด้วยแสดงว่าผิดใช่ไหมดังนั้นไม่ต้องแรงเงาเลยนะครับ ต่อไป 3.5 ครับ แรงเงาตรงไหน รอบนอกของ A ครับ ต่อไปเป็นข้อ 4 ใหญ่นะครับเขาให้เราแรงเงาภาพตามที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ ข้อ 4.1 วงเล็บผลต่างของ A และ B ยูเนียนกับ C ตรงนี้เราจะเริ่มยังไงดี นักเรียนตีกรอบวาดวงกลมไปก่อนเลยครับ วาดแผนภาพก่อน ดังนั้นข้อ 4.1 เราแรงเงาตรงไหนครับ ก่อนอื่นเลยนักเรียน ทำตรงนี้ก่อน ในวงเล็บก่อนก็คืออยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B คือตรงไหนครับ อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ก็คือพื้นที่ตรงนี้ครับ เห็นไหมตรงนี้ ต่อไปอันหลังครับ หลัง union คืออะไรครับ C แรงเงาเซต C ทั้งหมดเลยครับ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อน รอดูก่อน เซต C พื้นที่ของเซต C ทั้งหมดเลย ใช่แบบนี้ไหมครับ สุดท้ายเขาบอกว่าให้เอามาทำอะไรกัน ยูเนียนกันแสดงว่าทุกพื้นที่ที่แรงเงา เนี่ยคือทุกพื้นที่ที่แรงเงา งงไหม แสดงว่าครูต้องแรงเงาตรงไหนบ้าง เดี๋ยวดูนะ ดูให้ดีนะ ครูจะแรงเงาละ จุดที่ครูต้องแรงเงาคือตรงนี้ครับ ก็คือที่มีเส้นนะครับ เนี่ยเอามายูเนียนกันทั้งหมดนะครับ ของเราก็แรงเงาอย่างเดียวไปเลยก็ได้ แต่ถ้าเพื่อไม่ให้งง ถ้ามี อะไรอะ ทำข้างนอกก่อน ทำข้างนอกแล้วลองทำเป็นเส้นแบบนี้คนละสี ปากกาแดงกับน้ำเงินก็ได้ กรณียูเนียนมันจะยังไม่เห็นครับ เดี๋ยวพอข้อต่อไปเดี๋ยวจะเห็นละ ต่อไป 4.2 ครับ 4.2 เราทำตรงไหนก่อนครับ
B P
อันไหนก่อนก็ได้ A ก่อนก็ได้หรือ ผลต่างของ B และ C ก่อนก็ได้ครับ อ่ะครูลองในวงเล็บก่อน อยู่ใน B แต่ไม่อยู่ใน C อยู่ใน B ก็คือของ B ทั้งหมดเลย แต่ว่าตรงไหนที่มี C ด้วยเราก็ไม่เอา อ่ะพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ต่อไป เซต A ทั้งหมดเลย พื้นที่เซต A ทั้งหมดเลย ปรากฏว่า ข้อนี้เขาให้เอามาทำอะไรกัน intersect ครับ intersect แปลว่า เอาพื้นที่ที่ซ้ำกัน ตรงไหนที่มีพื้นที่2สีครับ เห็นไหม เราจะเห็นเลยใช่ไหมครับ ถ้าใช้2สีเนี่ย เราจะเห็นชัดเลย กรณีที่เป็น intersect ดังนั้นครูต้องแรงเงาตรงไหนครับ ก็คือส่วนที่เป็นพื้นที่2สีนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปเป็นข้อ 4.3 ครับ กับ 4.4 อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน C ตรงไหนครับ อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน C แล้วก็ อะไรต่อครับ เซต B ทั้งหมดเลย ข้อนี้เขาให้ทำอะไรครับ ผลต่างถูกไหมอยู่ในตัวหน้าแต่ไม่อยู่ในตัวหลัง ตัวหน้าของครูสีอะไรครับ
เหลือง
ฮะ ตัวหน้า สีเหลืองถูกไหมดังนั้นตรงไหนที่มีสีเหลืองอย่างเดียว แรงเงาตรงนั้น ตรงไหนที่เป็นสีเหลืองอย่างเดียว ไม่ทับสองเส้นนะ เอาแค่สีเดียวคือสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวคุณจะแรงเงาเลยนะครับ ใช้แบบนี้ไหมครับ ข้อต่อไป 4.4 ครับ A union C ก็พื้นที่ของ A union กับ C เลยครับ A ทั้งหมด union กับ C ต่อไปตัวหน้าคือเซต B ครับ B ทั้งหมด ข้อนี้อยู่ใน B แต่ไม่อยู่ในวงเล็บหลัง ก็คือสีอะไรครับ เหลืองหรือส้ม ส้มนะโอเคที่เงียบที่แสดงว่าครูเรียกผิดใช่ไหมเลยไม่ตอบกัน สีส้มอย่างเดียวใช่ไหมครับตรงไหนที่ทับสองสีไม่เอาครับ ต่อไป 4.5 กับ 4.6 เดี๋ยวให้ทำเป็นการบ้านนะครับ มีอีกไหมเนี่ยเอามีอีก 4.7 4.8 นะครับ แบ่งกันจดนะ ใครจด 4.5 4.6 จดโจทย์ไว้ก่อน นักเรียนจดหัวโจทย์ไว้ก่อน แล้วก็อันนี้มันจะเหมือนกันทั้งหมดอยู่แล้ว ต่อไปครับ 4.7 กับ 4.8
แม่บ้านว2ค่ะ 306 เช็คเอาท์ค่ะ
เนื่องจากวันนี้คาบเรียนของเราหมดเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้าที่โรงเรียนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ